อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าครับ วันนี้พบกับ แบกลูกเที่ยว นะ แต่ไม่ได้ไปเที่ยวไหนหรอกเพราะว่าช่วงนี้โควิดนะเราต้องรักษาเนื้อรักษาตัวอยู่กับบ้านไม่ออกไปไหนนะครับ เช้านี้มีนจะพาทุกคนมาทำอาหารเช้าให้ น้องมีอากันนะวันนี้มักกะโรนีผัดไข่นะครับ แต่มักกะโรนีที่เราใช้เนี่ยไม่ใช่แบบที่ผู้ใหญ่กินนะ ก็จะเป็น ของเด็ก หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ นี่ เจ้ามักกะโรนีตัวนี้ครับก็จะเป็นพวกบีทรูทไข่แครอทผักขม นะ อยากจะบอกว่ากล่องแค่เนี้ยกล่องประมาณเนี้ย ร้อยห้าสิบบาทแพงมากแพงกว่าของผู้ใหญ่อีกแต่ว่ามันมีคุณประโยชน์ทางโภชนาการให้กับเจ้าตัวน้อยของเรานะครับมาเดี๋ยวเรามาทำกันขั้นตอนแรกเราก็ต้มน้ำให้เดือดนะครับแล้วก็ใส่เจ้าเส้นมักกะโรนีลงไปต้มนะครับ ประมาณ เจ็ดถึงสิบ นาทีหลังจากที่เราต้มเส้นมักกะโรนีเสร็จนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำการผัดกันอันดับแรกเตรียมกระทะก่อนนะครับ น้ำมันที่เราเลือกใช้นะจะเป็นน้ำมันคาโลน่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาให้โอเมก้าสาม โอเมก้าหก โอเมก้าเก้า นะครับเหมาะสำหรับ น้องๆหนูๆนะครับนี่ใส่ไม่ต้องเยอะนะ ซอสมะเขือเทศเพื่อเพิ่มรสชาติให้น้องๆนะครับผมไลโคปีนสกัดมาจากหญ้าหวานนะใส่ให้น้องๆจะได้มีรสชาติเพิ่มมากขึ้น ทูน่านี่ก็ให้โปรตีนสูงไขมันต่ำนะครับแล้วก็โอเมก้าสาม นี่แหละ พลังงานแคลอรี่ให้ครบในทูน่านะครับไปเดี๋ยวเราใส่สุดท้ายแล้ว เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่ นะครับมักกะโรนีผัดซอสมะเขือเทศใส่ทูน่า นะเดี๋ยวไปดูกันว่ามีอาชอบไม่ชอบนี่คือหน้าตาของเด็กที่กำลังหิวข้าว อ่าใส่ผ้ากันเปื้อนก่อน น้ำตาเล็ดเลยน้ำตาเล็ดเลย นี่เด็กกำลังหิวกินไหม โอ้โห โอ้โหสุดยอดยกนิ้วถึงกับยกมือเลย
กินทุกอย่างอยู่แล้วมีอ่ะ กินทุกอย่างอยู่แล้วมีอ่ะ
ปล่อยให้เมียกิน มักกะโรนีผัดไข่ใส่ซอสมะเขือเทศและทูน่าของเขาไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยว อี พี หน้าเราจะพาสาวน้อยไปไหนไปทำอะไรนะครับ ช่วงนี้ก็คงทำอะไรไม่ได้เพราะว่าโควิดเนอะก็น่าจะทำอะไรกินซะมากกว่า พบกันใหม่ อี พี หน้าฝากกดติดตามและกด subscribe ช่อง HD Channel นะครับ ในรายการแบกลูกเที่ยวนะ บ๊ายบาย บ๊ายบายท่านผู้ชมก่อน บ๊ายบาย อ่ะพี่ลีบ๊ายบาย น้องเมียบ๊ายบายด้วย เมีย บ๊ายบายอ่าแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ